สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้จะเป็นของยี่ห้อชาร์ปนะครับนี่ ชาร์ปรุ่น ดับเบิลยู เอช สี่หกหนึ่ง นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะอาการเสียมันก็คือว่าไฟไม่เข้าเครื่องไม่ทำงานนั่นเองนะครับ จากที่ผมเคยซ่อมรุ่นนี้มานะครับของชาร์ปรุ่นนี้นะมันจะมีปัญหาเรื่องวาล์วจ่ายน้ำของเครื่องนะครับอยู่ด้านในเนี่ยวาล์วน้ำเข้านะครับ ซึ่งวาล์วน้ำเข้าเนี่ยมันจะเป็นเข็มนะครับเป็นกระเดื่องนั่นเองไปดันตัว limit switch เพื่อต่อให้วงจรของเครื่องทำน้ำอุ่นทำงานนั่นเองนะครับ ซึ่งปัญหาที่เคยเจอมาก็คือว่าวาล์วจ่ายน้ำเนี่ยมันตันนะครับ อาจจะมีพวกเศษวัสดุหินกรวดต่างๆนะครับ เข้าไปอุดตันนั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการถอดนะครับ ถอดวาล์วจ่ายน้ำเนี่ยไปล้างทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับทำได้ง่าย ๆ เลย เราไปชมกันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะทำการถอดเลยนะครับนี่ ก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เกือบทุกรุ่นมันก็จะมีน็อต ขันอยู่ด้านใต้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ผมโอเคนี่ก็ถอดมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะครับว่า วิธีการถอดล้างทำยังไงโอเคนะครับปึ๊บก็นี่นะ เมื่อเราถอดน็อตแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชมปึ๊บ ดูนะครับ เราก็ใช้มือนะครับ ดันออกเลยนะครับนี่นะนี่ เห็นไหมดันออกง่ายๆแบบนี้นะครับ เมื่อเราถอดน็อตแล้วก็มือดันฝาครอบออก อ่าสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนะเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับที่มันคือวาล์วสีขาวเนี่ยนะครับ เป็นวาล์วในการจ่ายน้ำให้กับ เครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะนี่ ก็ถ้าดูด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคนะบางคนก็ถามเข้ามาว่าบางคนผมจะให้ดูตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้คือตัวเทอร์โมสตัทนะครับ ก็บางคนที่ไฟไม่เข้าหรือว่ามันไม่ร้อนเนี่ยให้ดูนะครับ ตัวเทอร์โมสตัทบางรุ่นนะส่วนใหญ่มันจะมีปุ่มกดนะครับ ปุ่ม reset นะครับ ลองกด reset ดูนะครับ มันจะกดลงนิดนึงนะดังแต๊กเลยนะครับ ถ้าเทอร์โมสตัทมันมันทริปนั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็ อ่านี่นะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูเลยครับนี่ อ่า อ่าถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ เมื่อน้ำน้ำจ่ายเข้าตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่ามันจะไหลเข้าไปก่อนถึงหม้อต้มนะครับ มันจะไปดันท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ มันจะเป็นเข็มนะครับ เข็มเล็กๆ เมื่อน้ำไหลผ่านเนี่ย น้ำมันจะไปดันลูกยางด้านในนะครับทำให้ไอตัวเข็มตัวเนี้ย นะครับ มันยื่นแล้วก็โผล่ออกมาจนถึงตัวสวิตช์นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่จะดังแป๊กแป๊กแป๊กแบบนี้นะครับนี่นะ อ่าแต่เมื่อ ด้านในตัวนี้นะครับถ้ามันสกปรกหรือมันตันเนี่ย เวลาน้ำไหลผ่านมันก็ไม่สามารถดันตัวเข็มตัวนี้นั่นเองนะครับเข็มตัวนี้ก็ไม่ออกมาทำให้วงจรไม่ทำงานไฟไม่เข้านะครับผมโอเคนะทีนี้เราจะมาเริ่มทำการถอดเลยนะครับเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นเวลาเราติดตั้งเนี่ยบางทีตรงนี้อาจจะติดผนังนะครับเราไม่สามารถใช้ไขควงเนี่ยขันแบบนี้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็วิธีที่ง่ายเลยนะครับเราจะทำการถอดไอตัววาล์วจ่ายน้ำนี่นะครับออกมาทำความสะอาดด้านนอกเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับยึดเนี่ยหนึ่ง สองแล้วก็มีสลักนะครับ ก่อนที่เราจะถอดตัวนี้เราถอดสายไฟก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะสายไฟที่เสียบเข้ากับ limit switch นะครับท่านผู้ชมโอเคมาดูใกล้ๆกันครับปึ๊บ ไอตัว limit switch นะครับท่านผู้ชมนี่นะ สายตัวเนี้ยนะครับ วิธีการถอดมันก็คือว่า ถ้าเป็นยางหุ้มแบบนี้นะครับให้ให้ดึงลูกยางตัวเนี้ยหุ้มก่อนนะครับ ปกติเราจะถอดไม่ออกนะครับท่านผู้ชมจะใช้เราจะใช้คีมดึงยังไงก็ไม่ออกบางทีดึงเข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้พังหรือไม่ก็คีมอาจจะหลุดมือไปโดนตัวอื่นทำให้เสียหายได้นะครับความจริงมันมีวิธีง่ายๆนะครับถ้าเป็นปลอกยางหุ้มแบบนี้นะนี่ท่านผู้ชมดึงปลอกยางขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับหางปลาแบบนี้มันเป็นหางปลาที่ว่ากันกันหลุด มันจะมีกระเดื่องตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นตัวล็อกนะครับความจริงมันออกไม่ยากนะครับดูนะให้กดตรงนี้ ใช้ไขควงกดตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ย กดให้ดันลงไปนะครับแล้วก็ นี่เห็นไหมเอาออกมาได้ง่ายๆเลย ถ้าเราไม่ นี่นะเห็นไหม นี่ ใช้มือ เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นกระเดื่องล็อกนี่นะครับมันจะไปล็อกหางปลาที่เป็นรูเนี่ยนี่ครับ มันกันหลุดนั่นเอง ถ้าเราไม่ใช้ ไขควงดันตรงนี้มันจะไม่หลุดเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะผมจะเสียบให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูนะครับปึ๊บเนี่ยมันจะดังแป๊กเลยเนี่ยดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับดึงแรงๆ ไม่ออกนะครับนอกจากว่าเราต้องใช้นี่ ไขควงกดตรงนี้นะครับปลดล็อกมันนั่นเองเห็นไหมก็หลุดออกง่ายๆเลยเห็นไหมครับโอเค อ่าสำหรับปลอกที่เป็นปลอกยางนะครับให้ดึงออกแต่สำหรับ รุ่น นะครับสายเส้นนี้เห็นไหมมันไม่มีปลอกยางหุ้มมันถอดออกไม่ได้นะครับก็ตรงนี้มันจะเป็นอัตโนมัตินะครับให้เราดึงตรงที่ปลอกตรงนี้เลยปลอกหุ้มตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะเป็นด้านในมันจะเป็นล็อกแล้วก็ให้เราดึงได้ง่ายนะครับนี่นะถ้าเป็นแบบนี้นะนี่ปึ๊บ อันนี้จะออกง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นออโต้นะครับนี่นะเวลาเราดึงเนี่ยให้มันจะมีออกแบบมา ให้ปลดล็อกอยู่แล้วแต่ถ้าแบบนี้ ต้องใช้ไขควงกดก่อนนะครับโอเคนี่นะเมื่อเราปลดสายไฟออกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นน็อตสองตัวนะครับท่านผู้ชมนี่นะถอดออกมาเลยท่านผู้ชมนี่นะนี่ ถอดมาเลยนะครับ ถ้ามันติดตั้งอยู่กับ ติดผนังอยู่นะครับเราก็ถอดตรงนี้เลยนะครับง่ายนะครับผมนี่ ถ้าเราถอดพวกฝาวาล์วตรงนี้ ฝาปิดตรงนี้มันจะยากนะครับ ถอดกับเครื่องต้องถอดมาทั้งเซตเลยนะครับโอเค ปึ๊บถอดน็อตแล้วนะครับเมื่อถอดน็อตแล้วนะครับยังเอาออกไม่ได้นะครับมันจะมีตัว เป็นเป็นคลิปล็อกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะนี่เห็นไหม ใช้ไขควงแบนนะครับผมดันออกมาเท่านั้นเองนี่นะเกี่ยเข้าไปนะครับดันออกมาเลยหรือไม่ก็ใช้ครีมก็ได้นะครับนี่ เห็นไหมครับสังเกตนะครับปึ๊บอ่าออกมาแล้ว ปึ๊บนี่ใช้มือดันออกมาเลยมันจะเป็นไอ้คลิปล็อกเฉยๆนะครับนี่นะนี่ ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวเราประกอบก็ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยโอเค เมื่อตรงนี้นะครับถอดน็อตแล้วก็ถอดสายไฟเรียบร้อยก็ออกเลยนะครับดึงออกมานะครับนี่ นี่ยกออกมาเลยนะครับ นี่ นะครับยกออกมาแล้วก็ดึงนะครับเห็นไหม หลุดแล้วนะครับโอเค มาเลยครับ ลักษณะของวาล์วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะ เบื้องต้นนะครับ เราจะถอดล้างก็คือว่า อ่านี่มันจะมี ไอตัวเป็น อะไรนะตัวเนี้ยนะครับผมก็ดูด้วยนะครับว่ามันหันด้านไหนเข้านะครับก็คือด้านนี้อย่าให้หายนะครับตัวนี้โอเคเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็ไม่น่าเป็นไรก็เก็บไว้ในเครื่องนี้เลยโอเคนะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอด นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับผมถอดตัวนี้ดูเลยนะครับโอเคนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม ปึ๊บ ถ้าถอดออกมาเนี่ยเราจะ อ่าง่ายนะครับผม เวลาแกะฝาครอบตรงนี้มันจะง่าย ระบบน้ำมันมีพวกหินพวกทรายอะไรนะครับมีโอกาสเข้าไปอุดนะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ สังเกตเลยนะครับ มีแต่พวก ทรายนะครับอยู่ด้านในด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะดูดิเห็นไหม เนี่ย เป็นเศษ เศษกรวดเศษตะกอนต่างๆนะครับท่านผู้ชมด้านในนะเนี่ยเห็นไหม เยอะเลยนะครับเนี่ยนะดูดิ อ่า นี่ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดด้วยนะครับถอดล้างเอาไปล้างตรงนี้ต้องล้างแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ตรงนี้ด้านในเนี่ยมันจะเป็นแผ่นยางนะครับกลมๆโอเคนะมีน็อตอยู่หกตัวถอดทั้งหมดเลยนะครับ ไหนก็ล้างแล้วนะครับผมโอเคนะ นี่เฉพาะตรงนี้ก็โอ้โหดูดิ เห็นไหมครับ นี่ เฉพาะตรงนี้ก็เยอะเลยนะครับผมเอาทิ้งเลยนี่ ก็ ถอดตัวนี้ด้วยนะครับ ปึ๊บ แต่ละรุ่นนะครับบางรุ่นมันถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันจะใช้เป็นพวก เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับมันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะครับรุ่นใหม่ๆใช้สวิตช์แม่เหล็กหรือว่ารีดสวิตช์นะครับโอเค ปึ๊บ อ่ะ นี่เมื่อถอดน็อตแล้วนะครับลองแกะออกเลยนะครับผมปึ๊บ อาจจะใช้ไขควงนะครับดันหน่อย อืม นี่โอ้โหดูน้ำท่านผู้ชมมีน้ำอยู่ด้วย นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมสังเกตดูตรงนี้ นี่นะครับมัน ตรงนี้เป็นแผ่นยางนะครับนี่นะมีพวกคราบ ตะกอนขี้ตะกันต่างๆนะครับแล้วก็ดูตรงนี้เห็นไหม อ่ะ เนี่ยอย่างรูนี้ก็มีเศษ ดินนะครับเป็น อุดตันอยู่เนี่ยสังเกตนะครับ นี่เห็นไหมมันก็มีโอกาสนะครับผมทำให้ แรงดันน้ำมันไม่พอนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวเนี้ยนะครับไปล้างเลยนะผมมาเลยครับ ครับผมก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาวาล์วเนี่ยนะครับมาล้างเลยนะครับผมโอเคนะก็นี่ ล้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มี อะไรมากนะครับซึ่งความจริงตรงนี้มันจะมีตะแกรงกันพวกเศษตะกอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางครั้งนะครับ มันสะสมอยู่ในนี้นานนะครับ มันก็อาจจะตกตะกอนนะครับทำให้อุดตันนั่นเองนะครับผมโอเคมีโอกาส ส่งผลต่อการทำงานนั่นเองนะครับผม นี่เห็นไหมพวกเศษเศษดินนะครับเห็นไหม นี่ พวกนี้นะครับ ซึ่งรูที่ว่าน้ำมันผ่านเข้าไปเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือรูนี้นะครับเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นนะเนี่ยรูนี้นั่นเองนะครับผมผ่านมาแล้วดันเข้ารูนี้นิดเดียวนะครับนี่นะมีโอกาสที่มันจะทำให้ อุดตันนั่นเอง เห็นไหม น้ำออกรูนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ที่ต่อไปเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองนี่ โอเคตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีละ แล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ถ้าจะล้างนะผมต้องดูด้วยครับอย่าให้โดนสวิตช์นะครับนี่นะ ไอตัวสวิตช์เนี่ยนี่ เราก็ถอดมาก่อนนะครับ อ่าสังเกตนี่เป็นแผ่นยางตรงนี้นะครับผม นี่ แผ่นยางตรงนี้นะครับ ก็ล้าง ไอชุด ลูกยางนะครับตรงนี้ก่อนนะครับผมโอเคนะ นี่ โอเค แล้วก็ นี่ตัวนี้ วางสปริงนะครับ ส่วนตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ขัดหน่อยนึงนะครับ นี่ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม ก็อย่าให้มันโดนสวิตช์นั่นเองนะครับผม เปิดน้ำหน่อยๆนึงนะครับผมอย่าให้มันโดนสวิตช์ โอเค นะครับล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่นะเดี๋ยวเราลองไปประกอบนะครับ ครับผมเมื่อเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมเราก็ ประกอบเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนี่นะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยถอดนะครับก็อย่าลืมนะครับถ่ายรูปไว้ทุกช็อตเลยนะครับเพราะว่าป้องกันเวลาเราประกอบเนี่ยบางทีอาจจะลืมนะครับถ้าไม่เคยถอดนะครับโอเคนะนี่ก็ นี่ผมประกอบนี่นะครับสปริงเข้าไปนะครับผมโอเคนะนี่ก็ ปึ๊บ ส่วนในตัวนี้นะครับนี่ เห็นไหม วางไว้ตำแหน่งนี้แล้วก็ตรงนี้มันจะมีนะครับเป็นโอลิงนะครับเล็กๆนะครับอย่าทำหายนะครับนี่นะตรงนี้นะครับผมโอเคนะนี่ ความจริงโอลิงตัวนี้ก็มัน ถ้าน้ำมันรั่วนะครับโอลิงตัวเล็กๆนี่นะครับก็เปลี่ยนได้นะครับผมโอเคนะนี่ ตรงนี้ ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับเห็นไหม เห็นไหมใส่ตรงนี้เข้าไปปุ๊บก็ นะครับ เอ่อวางตรงนะครับผม แล้วก็วางให้ตรงตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมนี่นะให้ถูกตำแหน่งของมันแล้วก็ขันน็อตนะครับหกตัวโอเค นี่ เห็นไหม ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนนะครับผม ถ้าไม่มั่นใจก็ถ่ายรูปไว้นะครับผม โอเคนะครับ ย้ำทุกตัวด้วยนะครับผมนี่ เอาให้แน่นนะครับ ไม่งั้นน้ำจะรั่วได้นะครับผมโอเคนะ ปึ๊บ โอเคขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะประกอบตรงนี้ผมจะเทสให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเนี่ยน้ำมันไหลเข้าตรงนี้นะครับเวลาน้ำไหลเข้าปุ๊บมันก็จะไหลลงรูตรงนี้นะครับแล้วก็ออกมาจากด้านบนซึ่งน้ำมันก็จะต้องไปไปดันไอตัวลูกยางทำให้กดสวิตช์ดูนะครับนี่นะน้ำมันจะไหลเข้าตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตดูตรงนี้นะครับผมนี่นะเวลาน้ำไหลเข้าปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ไอตัวเข็มตัวนี้นะครับมันจะยื่นโผล่ออกมาเพื่อไปดันสวิตช์นะครับนี่นะ นี่เห็นไหม นี่ นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะหลักการทำงานประมาณนี้นะครับนี่นะนี่ อ่าเห็นไหมครับ บางทีตัวนี้ขี้ตะกันมันไปเกาะอยู่ทำให้ไอ้ตัวเข็มเนี่ยดันออกมาไม่ได้นะครับนี่นะ โอเคก็ประมาณนี้ นะครับก็ประกอบตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะ นี่ ก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับน็อตสี่ตัวตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวน็อตสี่ตัวนะครับ โอเค นี่นะครับก็วิธีการล้างก็มีเพียงเท่านี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปประกอบกับเครื่องเลยนะครับโอเคนะนี่ วิธีการประกอบนี่นะครับก็เอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลยนี่นะครับท่านผู้ชมปึ๊บ นี่วับ ดันเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ตำแหน่งนี้นะครับก็มีน็อตสองตัวเท่านั้นเองนะครับก็ขันน็อตเข้าไปนะครับนี่นะตำแหน่งน็อตตำแหน่งเดิมนี่นะครับ ปึ๊บนี่นะ ก่อนน็อตล็อกนะครับ นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับด้านบนมีน็อตสองตัวเท่านั้นเองนะครับผม โอเค ก็ ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ สำคัญเลยนะตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นคลิปล็อกนะครับผมให้ใส่เข้าไปนะครับผมนี่นะ นี่นะครับ มาใส่ให้ตรงร่องนะครับผมโอเคนะ ตรงนี้ก็นี่ มันจะเป็นร่องของมันนะครับผม มันจะมีร่องของมันนะครับนี่นะปึ๊บนี่โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็มาถึงตัว limit switch นะครับ ตัว limit switch นี่ก็ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมโอเคนะ นี่ก็ใส่เข้าไปเลยตัวนี้ก็ดันเข้าไปเฉยๆนะครับนี่นะมันจะดังแก๊กเลยนะครับถ้าลงล็อกโอเคตัวนี้ก็ปลอกหุ้ม นี่นะครับใส่เข้าไปเลย นะครับ ปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับผมโอเค เห็นไหมครับ ก็วิธีการถอดล้างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไป test การใช้งานจริงๆเลยนะครับผมจะต่อน้ำเข้าแล้วก็จ่ายไฟเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค ครับผมมาเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะ เอาเครื่องทำน้ำอุ่นนะเครื่องนี้นะครับนี่นี่นะครับ ก็มาแขวนไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ชั่วคราวนะครับเพื่อทดลองเฉยๆนะครับผมแล้วก็ผมจ้ำ สายไฟนี่มาจากเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำเครื่องนี้นะครับนี่นะ เป็นการชั่วคราวเพื่อทดลองการใช้งานที่เราทำการ ถอดล้างตัววาล์วจ่ายน้ำนั่นเองนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็เอาสายน้ำต่อเข้านะครับผมท่านผู้ชมต้องต่อให้ถูกด้วยนะครับบางคนอาจจะต่อผิดนะครับทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานก็มีโอกาสนะครับซึ่งบางครั้งนะนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับเห็นไหม ถ้าดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับอันนี้นะครับถ้าดูตาม ที่เขาเขียนบอกนะตรงนี้ inlet นะครับตรงนี้ outlet อันนี้คือเข้าอันนี้คือออกนะครับนี่นะก็ตามนี้เลยแต่บางคนถ้าดูตามลูกศรบางคนอาจจะงงเห็นไหมครับถ้าดูอย่างนี้ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะเห็นไหม ถ้าถ้าถ้าดูอย่างเงี้ยมีโอกาสนะครับเห็นไหมลูกศรมันเข้าเห็นไหมผมเสียบอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยลักษณะเห็นไหมเหมือนเอาเข้าเลยนะครับถ้าดูตามลูกศรนี่มีมีโอกาสพลาดนะครับก็คืออาจจะต่อผิดได้นะครับบางคนที่อาจจะยังไม่รู้ถ้าดูตามลูกศรเห็นไหมมีโอกาสนะครับสลับกันได้นะครับผมเพราะตรงนี้ผมก็เคยเจอแล้วนะครับว่าทางบ้านนอกเนี่ยนะครับคนแก่หรือว่าที่เขาไม่รู้นะครับเขาก็ดูตามลูกศรมันเหมือนเข้าด้านนี้นั่นเองนะครับโอเคก็ตามนี้นะครับนี่ ก็เอาต่อน้ำเข้านะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็ ต่อน้ำเข้าเพื่อทำการทดลองนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ on breaker ขึ้นนะครับจะไม่ได้จ่ายไฟมานะครับผมโอเคนะ ก็จะลองเอ่อเปิดน้ำนะครับ ทดลองเปิดน้ำก่อนนะครับยังไม่จ่ายไฟนะครับให้ดูว่าลักษณะการทำงานของวาล์วตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำนะครับโอเค ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับนี่นะ อ่าลองเปิดน้ำนะครับผมปึ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมเปิดน้ำหน่อยเดียวนะครับเนี่ย มันเริ่มเข็มตรงนี้นะครับมันเริ่มดันออกมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนะน้ำประมาณนี้แต่ว่า เอ่อเปิดประมาณเนี้ยมันยังไม่ต่อนะครับผมนี่นะแค่ดันออกมาแล้ว เราต้องเร่งความแรงของน้ำเพิ่มอีกหน่อยนะครับสังเกตจะได้ยินเสียงแป๊กเลยนะครับ นี่ถ้าอย่างนี้ต่อแล้วนะครับผม นี่ครับปิดน้ำ เห็นไหมครับมันก็จะ ดันลงนั่นเองนะครับผมนะถ้าเปิดน้ำนะครับ นี่ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการนะครับจ่ายไฟมาเลยนะครับโอเคนะ ก็ผมจ่ายไฟเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับก็เอาเบรกเกอร์ของเครื่องขึ้นนะครับผมปุ๊บนี่ สำหรับรุ่นนี้นะครับเมื่อ on เบรกเกอร์ขึ้นนะครับไฟมันยังไม่ติดนะครับผมเพราะว่ามันใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับต้องมีน้ำผ่านเท่านั้นนะครับทั้งไฟ standby แล้วก็ไฟฮีเตอร์ด้วยนะครับโอเคนะนี่สังเกตนะครับตอนนี้พร้อมใช้งานละเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับผมปุ๊บ ท่านผู้ชมสังเกตดูไฟด้วยนะครับผมจะเปิดน้ำเลย เห็นไหมเข็มมันเริ่มออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่าเปิดน้ำน้อยเดียวนะครับผมยังไม่ ต่อนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าผมเปิดน้ำแรงนะครับผม ตอนนี้ไฟ standby นะครับผมเนี่ยไฟมันจ่าย ให้กับวงจรทำงานแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เปิด volume นะครับยังไม่เร่ง volume เพื่อจ่ายไฟให้ฮีเตอร์นะครับนี่ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับผมท่านผู้ชมต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับผมโอเคนะผมจะเปิด volume นะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับเร่ง volume ขึ้นแล้วไฟฮีเตอร์ติดแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับผม นี่ ผมก็เร่ง volume นะครับผมเร่งขึ้น นี่ เห็นไหมตอนนี้ก็อุ่นแล้วนะครับในน้ำอุ่นแล้ว พอฮีเตอร์ทำงานแล้วนะครับ นะถ้าผมปิดน้ำผมจะลองปิดน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ ถ้าปิดน้ำปุ๊บนะครับเห็นไหมสวิตช์ตรงนี้นะครับมันไม่โดน มันจากออกนะครับผมเนี่ยนะมันมันไม่ได้โดนดันละแล้วก็มันก็ตัดการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองนะครับผมโอเคนะ ลองเร่งเปิดใหม่นะครับผม ปึ๊บ เนี่ยถ้าเปิดน้ำ เนี่ยเปิดน้ำนิดเดียวนะครับนี่นะ เครื่องมันจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่ามันเป็น ป้องกันนะครับ safety นั่นเองเวลา ถ้าน้ำไหลน้อยเนี่ยแล้วเราเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นถ้ามันต่อให้ฮีเตอร์ทำงานเนี่ยฮีเตอร์เนี่ยมันจะเกิดความร้อนจัดนะครับผมเนี่ยถ้าน้ำไหลน้อยนะ มันจะทำให้มีผลต่อการทำงานของไอ้หม้อต้มนะครับเกิดความร้อนสูงเกินไป และจะทำให้ตัวเทอร์โมสตัท นี่นะครับเทอร์โมสตัทมันจะจะมีท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้เห็นไหมมันจะมีปุ่มเนี่ยนะครับถ้ามันร้อนจัดนะครับตัวเทอร์โมสตัทเนี่ยมันจะเด้งมันจะทิปออกนะครับผมเราต้องกด reset นะครับตรงนี้เขาป้องกันนะครับเป็นระบบ safety นะครับเพื่อให้ ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั่นเองถ้าน้ำไหลน้อยเนี่ยมันจะไม่ต่อนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ ปุ๊บก็ นะครับเปิดน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมทำงานแล้ว นะครับ นี่ พอปิดน้ำ ปึ๊บนี่ก็ประมาณนี้นั่นเองทำงานปกตินะครับผมท่านผู้ชม นี่หลังจากที่เราล้างตัว วาล์วจ่ายน้ำตรงนี้นะครับผมก็ การทำงานของวาล์วเนี่ยสาสามารถดันนะครับ limit switch ให้ต่อวงจรเครื่องทำน้ำอุ่นทำงานนั่นเอง โอเคนะครับใช้งานได้ปกติเลยเห็นไหมครับ ครับผมก็สำหรับการถอดล้างนะครับวาล์วจ่ายน้ำของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มันมีปัญหานี้อยู่ก็ลองดูนะครับลองเช็คดูก่อนนะครับว่าเนี่ย ตัววาล์วจ่ายน้ำเนี่ยมันต่อให้วงจรทำงานหรือไม่นะครับถ้ามันสังเกตดูตรงนี้แหละครับผมเข็มที่มันไปต่อตัว limit switch เนี่ยถ้ามันไปมันไม่ดันออกมาเวลาเปิดน้ำสุดแล้วก็ลองถอดล้างตามคลิปได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นั่นเองวันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนั่นเองอ่าก็หากใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับยินดีตอบทุกคำถามนั่นเองนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปครับกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม